สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับทีเด็ด Hyper กันอีกเช่นเคยครับ หยิบมาให้รับฟังกันหนึ่งคู่ครับ เป็นศึกยูฟ่าเนชั่นลีก อังกฤษครับเปิดรังรับการมาเยือนของไอซ์แลนด์ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมนะครับเวลาตีสองสี่สิบห้ามาดูความพร้อมของทางด้านฝั่งเจ้าบ้านสิงโตคำรามก่อนครับ อังกฤษของกุนซือแกเรตเซาเกตเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับเบลเยียม ศูนย์ต่อสอง ครับทำให้โอกาสครองแชมป์กลุ่มหมดลงทันทีสำหรับความพร้อมของทีมวันนี้ยังคงไม่สามารถใช้งานริชเจมส์ที่ติดโทษแบนอยู่นะครับส่วนทางด้านของแฮร์รี่แม็กไกวร์ประกันหลังตัวเก่งพ้นโทษแบนกลับมาประจำการอีกครั้ง นอกจากนี้ยังเสียจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับกับเบนชิเวลสองแข้งที่เพิ่งเจ็บเข้ามาสดๆร้อนเลย จากแมตช์ดังกล่าวคาดว่าเซาเกตเตรียมวางหมากระบบ สาม สี่ สาม โดยมีเจดอนซานโช แฮร์รี่เคน แจ็คกิริชผนึกกำลังล่าสกอร์ในแดนหน้าเหมือนเดิมครับ line up สิบเอ็ด ตัวจริงของอังกฤษครับ จะมาในแผน สาม สี่ สาม โดยมีจอร์แดนพิกฟอร์ดเป็นนายทวาร คายวอลเกอร์แบ็กซ้าย เอริกไดเออร์เซนเตอร์แบ็ก แฮร์รี่แม็กไกวร์ คีแรนทิปเปียเป็นแบ็กขวานะครับ แล้วก็ส่วนกองกลางเป็นดีแคนไรท์ แฮร์รี่วิง บูยาโกซาก้า ส่วนแดนหน้าสามประสานเป็นเจดอนซานโช แฮร์รี่เคน แล้วก็แจ็คกิลิช ทางด้านทีมเยือนไอซ์แลนด์นะครับ ไอซ์แลนด์ของกุนซืออิริกฮัมเลนครับ เพิ่งจะบุกพ่ายให้กับเดนมาร์ก หนึ่งต่อสอง ทำให้ ห้า เกมในรายการนี้ครับ แพ้รวดทั้งหมดครับสำหรับสภาพทีมล่าสุดนะครับ ก่อนฟาดแข้งจะไม่สามารถใช้งานฮอนตูแมกนูสันครับ แนวรับตัวหลักที่สะสมใบเหลืองครบแล้วนะครับ ติดโทษแบนไปโดยปริยายนั่นหมายความว่าฮัมเรนครับ เตรียมจัดทัพในระบบ สาม ห้า สอง โดยมียอนดาบี้แบ็กอวาสันครับ ควงคู่ล่าสกอร์กับอัลเบิร์ตกุสมุนสันครับ และใช้กิลฟี่ซิกูซันครับ เบียเคียเบียนาเดสันครับ กับอาร์เนอร์สมาลาสันเป็นสามประสานแดนกลางคอยคุมจังหวะตามสูตรครับ line up ตัวจริงของไอซ์แลนด์นะครับ จะมาในแผน สาม ห้า สอง โดยมีรูนาอเล็กซ์ลูนาซันครับ แล้วก็สเวเรียอิงกี้ อิงกาซัน ฮอนมาออนไอออฟซันครับ คาอีอานาซัน โยฮันกุสมุนซัน กิลฟี่ซิกซัน เบียเคียเบียนาซัน อานอสมาราซัน อารีเฟเยอร์ซูรุคาซัน ยอนดาดี้บอตวาซัน อัลเบิร์ตกุสมุนซัน ทัศนะของคู่นี้นะครับ แม้ว่าอังกฤษจะหมดลุ้นแชมป์กลุ่มไปแล้วก็ตาม แต่พวกเขาน่าจะยังห่วงเรื่องความมั่นใจของทีมครับ และแต้มฟีฟ่าแรงกิ้งซึ่งเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่เกรดต่ำกว่าในรังเหย้าของตนเองนะครับ ยังไงก็ต้อง สาม แต้ม และมีแนวโน้มสูงที่จะปล่อยของออกมาข่มขวัญคู่ต่อสู้ครับ ประกอบกับไอซ์แลนด์ครับ ก็กำลังกากจัดครับ เพราะตลอด เก้า นัดท้ายรายการนี้พวกเขาหนีไม่พ้นความพ่ายแพ้ โดนทะลวงแนวรับไปทั้งหมด ยี่สิบหก ประตูเลยทีเดียวดูทรงแล้วไม่แคล้วครับ เสร็จเจ้าบ้านตามระเบียบ เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆแล้วแนะนำว่าเกมนี้ครับ อยู่ฝั่งต่อน่าจะดีที่สุด ฟันธงครับเกมนี้จัดหนักไปที่สิงโตคำรามครับ งามหยดแน่นอน จบไปแล้วครับสำหรับวิเคราะห์บอลถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และฝากกด Subscribe หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ที่เด็ดเปิร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ